ข้าวแล้วมันคุกๆอ่ะ
ไปบาลานซ์ไงข้าวผัดอ่ะ
ไม่เคยกินนะ
แล้วเป็นเฮียอะไรกันเล่นไทยไทยคำร้านอาหารเหรองง
อร่อยนะเว้ย แกงข้าว มึงเหมือนมึงกินหอยทอด
มันไอ้เบคกับเพื่อนมันอะ
จริงเลย
เอาไปไปป่ะเพื่อผักเนี่ย
ส่วนลดนะ ส่วนลดไหมพี่
5%
15%
กูว่ามึงซื้อ บิลนึงอ่ะลดได้15%
อ๋อ
ซื้อ300อย่างเงี้ย
ลด 15%
นัก
15% 300
กูนี่มันนักดิฟในตำนาน
ไป
อย่าง
ว่าพี่มีเยอะเลยเนี่ย ผมเป็นเล่มเลย
ตาม ตามไปก่อนว่าดูดิมันจะเอา
เป็นเล่ม
airdrop ลงตรงไหน
เออขอบคุณครับ อ๋อมันเป็นใบแบบนี้เลยอะ
ก็บอกเขาถามเขาก่อนอ่ะไม่ได้หรอ
GRG
มึง
24
อ๋อ
น้ำมันจะหมดแล้ววะ
ก็ได้
ที่สี่ก็ได้พี่
24มันไม่มี 24ไง
ชิ ชิ
ชิวไงชิว ชิวมาก
แต่เซ็นทรัลได้แน่นอน
ไหนวะ airdrop
ส่วนใหญ่กูใช้แอป
นี่ร้านอาหารเลย
เนี่ยกูใช้พวกแอป วันนั้นกูไปกินเปเปอร์ร้าน50 บาท เปเปอร์ร้านมาราคา200 กว่าบาทเนี่ยที่แอปเนี่ย
เพื่อนเป็นคนใต้เหรอ
เติมตังเข้าไป
เบเวอร์รัดเบเวอร์รัดนะ เทียวะ เบเวอร์รัดนะ
เนี่ยมันมีแบบว่า ของขวัญเนี่ย
จะมีใครมายิงกูไหม
เข้าไปปุ๊บก็ไปหาว่า
เฮ้ยนั่น airdrop ตกอยู่บนหลังคา
โดนัท
ชื่อแอปเลย
เอาเหรอกู
ดอลฟิน
หิวมากเลย
อ๋อ
วันนั้นกูดูหนังอ่ะ
กูหิว airdrop มาก
ตัว260 บาทดู55
จริงเลย
จริงๆกูไปดูแล้วเฮีย
ถูกจังวะ ถูกจัง
เนี่ย
นอนตรงนี้จะมีคนเห็นปะ
อ๋อ
มึงสมัครปุ๊บมึงได้เลยตัวหนังใบหนึ่ง
อ๋อ
มึงเติมตังค์สมมุติว่าในแอปมันมีตังค์50
ต้อง
บาทใช่ปะ
ต้องเติมตังค์ไหมเนี่ย
เติมตังค์เข้าไป แต่มันก็เอาออกได้นะ
ทั้งคู่อ่ะ เหมือนพยายามชวนกันคุยอะมันเหงาอะเหงาอ่ะ
เนี่ย มีแค่เลือกหลายอย่างเนี่ย พวกอุปกรณ์กีฬาก็มี100 บาทเมื่อซื้อครบ500 บาท มีอะไรวะ ชาบูก็มี
เฮียดูมีความพยายามดีนะแล้ว airdrop เป็นเฮียอะไรอะเอายากจังอะ
โอ้หลายอย่างเยอะ ดอลฟินน่ะมึงลองไปดูเลย
ดอลฟิน
แอนเหลือ14เลยอะเพื่อน เอาอะไรไปสู้เขาวะ
มึงซื้อแค่50 บาท บางอย่างมันก็มีแบบว่า
นอนกินน้ำโค้กชิว
ส่วนลด 50 บาทเมื่อซื้อ600 บาทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ๆไม่น่าจะมีนะ
มันเป็นแบบเหมือนว่าเก็บ โปรโมชั่นเก็บแต้มอะไรเงี้ย
เนี่ยตัวหนัง99 บาท
เหลือสองลูก
แจ่มเลย
ระเบิดควันไม่มีเลย ใช้หมดแล้ว
ดีเลย
จากคุณดู260 ประหยัดไปได้
200
กูเก็บกระสุนมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
เยอะ
ทิ้ง
แนะนำ เอาไปดู
ในนั้นอาจจะมีกอซ่าก็ได้นะ
ต้องลงทะเบียนไงใช้อะไรลงอีเมลอ่ะ
ก็ใช้คล้ายๆแอปเป๋าตังค์
อืม
อ๋อ
แต่มันเติมตังค์เข้าไปก็เหมือนบัตร
เหมือนกัน
ใช้ ATM เหมือน ผูก ATM ก็ได้หรือจะเติมตังค์เข้าไปก็ได้กูเติมตังค์กูไม่ได้เพราะว่
นอนเรียงอยู่วงกลม โอ้ยใครมันคือเกมฝึกความอดทนว่าใครจะอดทนได้มากที่สุด
าของกูผูกไม่ได้เพราะ ไอ้ เนี่ย ธนาคาร ไอ้ธนาคารมันไม่มีมันมีให้เลือกแค่
มาแล้วมาแล้ว
ไม่กี่อัน
อ๋อ
เนี่ยธนาคารที่มัน ให้เลือกมีธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยธนาคารพาณิชย์กรุงศรีเงี้ย
อ๋อธนาคารมันน้อย
เออ
ยากว่ะ
กูก็เลยเติมตังค์เข้าไป
อืม
เหมือนเติมเกมอ่ะ
ง่าย มันเติมเกมง่ายง่ายดี ง่ายกว่า
ประมาณว่ามึงก็เติม ตังค์แล้วมึงเติมในท็อปอ่ะ เนี่ยกูเติมเนี่ยบวกแล้วมึงก็บอกว่าเติมเงิน แล้วมึงก็กรอกจำนวนว่ามึงจะเอาเท่าไหร่ เนี่ย กูสมมติว่ากูเติม200-300เงี้ย แล้วมันก็จะมีบอกว่าให้มึงเติมในท็อป
กูไปแล้ว เปลี่ยนที่
เติมใน
อยากให้หมวกหลุดเล่นๆเหรอทำไมล่ะคะดีเลยปะคะ
แฟมิลี่มาร์ท ก็ได้
อ๋อ
BTS ก็ได้ Power Buy ก็ได้
เพราะมันเครือ เดียว มันเครือเดียวกับเกมนี่หว่า
ไอ้แบงค์ไม่สนใจเลยอะมึงไอ้แบงค์ไม่ลุ้นกับกูเลยอ่ะ
ท็อป
อุ้ยไอ้ดอกลูกอีกแล้วแม่
ส่วนใหญ่จะเป็น ท็อปโอ Power Buy โอมิสัน BTS อะไร
อ๋อ
พอเติมไปปุ๊บมึงก็ เนี่ยมึงก็จะใช้
มึงเห็นปะ
ในแอปได้ก็คือว่า
กูยิงโดนมาอีกแล้ว
หรือไม่มึงก็กดของกูอ่ะกูอ่ะรับของขวัญก่อน แล้วกูจะดูว่ากูจะเอาอะไร รับสิทธิ์รับสิทธิ์รับสิทธิ์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นกูมีคนเห็นกู
ก็จะมีว่าเนี่ยกูใช้ไปแล้วเนี่ยสิทธิ์ที่ใช้แล้ว
อืม
กูดูหนังก็กินไปแล้วเนี่ยไปเปล่า
มันบันทึกไว้ด้วย
เออมันนึกว่ามึงใช้อะไรบ้าง
เออเห็นแล้ว ทุกนัดกูบอกเลยโดนทุกดอก
หมดอายุไปเยอะเหมือนกัน เนี่ยกูรับสิทธิ์ไปเนี่ยหมดอายุไปกูไม่ได้ใช้
โดนทุกดอก
เสียดายเหมือนกันนะ
เผอิญพี่อะ
เนี่ยจ่าย
ดี
สไน
5
แอป
เก่า
บาทแล้ว
ฟรี
รู้ยัง
ซื้อครบ25 บาท ซื้อ25 บาทใน Family Mart เนี่ยจ่ายแค่5
โปรโมชั่นนะ
บาท
อืม
ในแอปเนี้ย
อืม
นี่ที่แบบมึงซื้อ
ดีจัดเลย
ขับรถแล้ว
เนี่ยมึงซื้อของใน Family Mart มึงจ่ายแค่5 บาท แล้วก็มีอะไรวะอาหาร
หยอกเล่นหยอกเล่น กูกลัวไอ้ตรงเนี้ยเฮียแม่งคานมาปะเนี่ย
ส่วนลด 20 บาทที่ซื้อครบ70 บาท เนี่ยมันมีหลายอย่าง
โอ้ย โคตรคุ้มเลย
เนี่ยตอนนี้มีมาใหม่ บางทีมันก็บางมัน
มันมีจำกัดเลย
โดนจ้า
เออเอาตรงกัน
จำกัดสิทธิ์อะไรเงี้ย
ครบแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีคนยิงกู จากทิศนู้น
ก็เข้าไปดู
น่าจะใช่
ได้กินข้าว55 บาท
ไม่เห็นเหมือนกัน มึง airdrop มันต้องไปทางนู้นอะวงมันต้องไปอยู่ตรงนู้นแน่ๆคือกูต้อง move แน่